अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मेरा नाम नूर है, मैं थाईलैंड से हूँ। อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และวันนี้ก็อีกเช่นเคยนะคะ ขวัญก็จะมาตอบคำถาม ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนที่ถามกันเข้ามาเนาะและวันนี้นะคะจะมีคำถามอะไรบ้างนั้นตามไปฟังกันเลยค่ะ และคำถามที่ขวัญเลือกมาถามมาตอบในวันนี้นะคะ ก็คือขวัญจะเอามาแค่4คำถามนะคะ ถ้าเอามามากกว่านั้นเนี่ยคือคนฟังคงจะขี้เกียจฟังแน่นอนนะคะนะขวัญก็เลยเลือกเอาคำถามที่มันมีข้อมูลนะคะ แล้วก็เอามาตอบให้เพื่อนๆก่อนนะคะนะแล้วก็ส่วนคำถามที่ถามกันเข้ามาขวัญก็จะ เก็บไว้ก่อนนะคะ ไปหาข้อมูลก่อนแล้วค่อยจะมาตอบให้นะคะนะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะขวัญเลือกมา4คำถามเนาะไปฟังกันเลยค่ะ โอเคคำถามแรกนะคะนั่นก็คือนะคะผู้ชายนะคะผู้ชายปากีส่วนใหญ่เนี่ยทำงานอะไรนะคะนะเท่าที่ขวัญเห็นมานะคะนะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาจบการศึกษาดีๆนะคะนะเขาก็จะ ไต่เต้าตัวเองนะคะเป็นเจ้านายตัวเองก็คือมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะทำงานที่มันได้เงินเดือนเยอะๆนะคะทำงานในออฟฟิศนะคะนะแล้วก็เป็นพนักงานออฟฟิศเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นแบบพวกข้าราชการนะคะทหารตำรวจอะไรก็ว่าไปนะคะนะเป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัยอะไรอย่างนี้นะคะเป็นอาจารย์มา เปิดโรงเรียนสอนเด็กเป็นโรงเรียน private นะคะนะคือแยกออกจากรัฐบาลนะคะคือเป็นโรงเรียนคือโรงเรียนของตัวเองเลยนะคะเป็นเจ้าของเองนะคะนะก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะนะแล้วก็ถ้าพูดถึง ผู้ชายทั่วไปเนี่ยที่ จบการศึกษาไม่สูงนะคะแล้วก็ไม่ได้เรียนหนังสือเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะก็คือเขาเนี่ยจะรับจ้างทั่วไปนะคะส่วนมากจะรับจ้างทั่วไปแล้วอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ขวัญเห็นเยอะมากที่สุดก็คือค้าขายนะคะนะผู้ชายที่นี่จะขยันค้าขายมากนะคะคือเอาง่ายๆว่ามากกว่า 50% นะคะผู้ชายปากีเนี่ยจะทำการค้าขายนะคะนะคือไปเดินในตลาดไปเดินในห้างสรรพสินค้าหรือที่ไหนๆก็ตามแต่นะคะคือจะมีแต่ผู้ชายเปิดร้านขายของนะคะคือจะเยอะมากนะคะนะตามตลาดนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านขายผักร้านขายเครื่องเขียนร้านขายเนื้อขาย เสื้อผ้านะคะนะร้านขายอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆนานานะคะจะมีแต่ผู้ชายที่มาเปิดร้านทั้งนั้นนะคะนะจะมีแต่ผู้ชายที่ทำงานทั้งนั้นนะคะนะคือผู้หญิงจะเจอน้อยมากนะคะส่วนมากผู้หญิงที่เจอเนี่ยก็คือทำงานในออฟฟิศนะคะเพื่อนๆหรือไม่ก็เป็นอาจารย์สอนนะคะนะจะมีน้อยมากนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้ชายเนี่ย จะเป็นคนทำงานเสียมากกว่านะคะแล้วก็อาชีพที่เยอะที่สุดของผู้ชายปากีนะคะก็คือค้าขายนั่นเองนะคะ แล้วคำถามที่2นะคะอยากรู้จักนิสัยของผู้ชายปากีนะคะคือก็มี เพื่อนๆนะคะเข้ามาคอมเมนต์นะคะคือเอาง่ายๆนะคะว่าอยากรู้จักนิสัยผู้ชาย ลาโฮอยากรู้จักนิสัยผู้ชายของ บลาบลาบลานะคะคือเอาง่ายๆนะคะว่า เอาจริงๆแล้วเนี่ยคือผู้ชายเนี่ยเนาะ คือที่ไหนๆมันก็เหมือนกันนะคะนะขวัญก็คือไม่สามารถที่จะแบบแยกออกได้นะคะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเขามาจากตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นมาจากที่ต่างๆแล้วเขาจะนิสัยไม่เหมือนกันนะคะจริงๆแล้วแต่ละคนเนี่ยมันก็มีนิสัยไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะนะคือเอาง่ายๆนะคะว่า100คนเนี่ยอาจจะมีเหมือนกันอยู่คน2คนอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะก็มีนะคะนะแต่ว่าผู้ชายแต่ละที่เนี่ยเขาก็ นิสัยไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆแต่ว่าเอาง่ายๆนะคะว่าขวัญก็ไม่ได้รู้ไปถึงว่าผู้ชายแต่ละที่เนี่ยจะมีนิสัยเป็นยังไงนะคะคือขวัญจะพูดเป็นภาพรวมนะคะว่าคือเอาผู้ชายปากีสถานก็แล้วกันนะคะว่าเขามีนิสัยเป็นยังไงอันนี้คือที่ขวัญเห็นเลยนะคะคือ1เขาจะให้เกียรติผู้หญิงนะคะส่วนใหญ่เลยเนี่ยจะมี ผู้หญิงเวลาผู้หญิงเขาเดินมาอะไรอย่างงี้นะคะเขาก็จะให้เกียรตินะคะแต่ก็มีส่วนน้อยนะคะที่แบบว่าคือแบบเห็นผู้หญิงแล้วแบบรู้สึกว่าแบบ ชอบมองชอบแบบคิดไปต่างๆนานาอย่างนั้นก็มีนะคะนะแล้วก็จะมีอีกส่วนน้อยนิดนะคะที่แบบว่า เห็นผู้หญิงเป็นเหยื่ออะไรอย่างงี้นะคะมันก็มีนะคะนะจริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ดีนะคะไม่ใช่ว่าเขาจะแบบชั่วไปเสียหมดนะคะนะส่วนมากแล้วเนี่ยนิสัยคนที่นี่นะคะก็คือ พอเห็นผู้หญิงอย่างเงี้ยเขาก็จะคือให้เกียรตินะคะถ้าสมมุติว่าเหมือนขวัญอย่างงี้นะคะคือใส่ผ้าคลุมอย่างงี้นะคะเขาก็จะให้เกียรติเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปากีสถานมันก็เป็นเมืองอิสลามเนาะนะนั่นแหละถ้าคนที่เขามีศาสนานะคะเขาก็จะไม่แบบ มาแบบคิดอะไรที่มันไม่ดีนะคะ มามองมาทำมาอะไรที่มันไม่ดีนะคะนะแต่ส่วนน้อยมากนะคะที่จะเป็นแบบนั้นนะคะที่จะแบบนิสัยเสียนะพูดง่ายๆนิสัยเสียนะก็จะเป็นแค่ส่วนน้อยนะคะนะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะก็นะคะจะนิสัยดีนะคะนะคือหลายๆคนนะคะที่มาแต่งงานกับ ผู้ชายปากีสถานนะคะก็โอ้เยอะนะคะนะรุ่นแม่ๆแม่ๆแม่ๆจนถึงรุ่นป้าๆน้าๆพี่ๆนะคะจนมาถึงรุ่นขวัญเนี่ยก็เจอคนดีเยอะนะคะไม่ใช่ไม่เยอะนะคะนะคือเอาง่ายๆนะคะว่าจริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะว่าคุณจะเลือกแบบไหนนะคะนะจริงๆแล้วนิสัยมันไม่ได้วัดว่าเขาจะดีหรือไม่ดีนะคะมันต้องดูที่ความเข้าใจนะคะการให้เกียรติกันนะคะนะจริงๆแล้วมันก็มีปัจจัยหลายๆอย่าง ที่รวมอยู่ในนั้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนิสัยของผู้ชายที่ไหนมันก็เหมือนกันนะคะขวัญไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าผู้ชาย ทางโน้นทางนี้ทางนั้นจะเป็นยังไงนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือขวัญก็จะสามารถบอกได้แค่ว่าผู้ชายปากีสถานเนี่ยนะคะส่วนใหญ่แล้วนะคะก็นิสัยดีนะคะนะให้เกียรติเรานะคะเป็นมิตรนะคะเวลาเรามีปัญหาอะไรเนี่ยเขาสามารถที่จะช่วยได้นะคะนะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วในที่สาธารณะเนี่ยมันจะมีแต่ผู้ชายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราผู้หญิงเราไปไหนคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าสมมติว่าเกิดปัญหาอะไรอย่างเงี้ยคือก็ ขอความช่วยเหลือเขาได้นะคะถ้าคนคนนั้นเขาเป็นคนดีนะคะแต่แน่นอนว่ามันต้องเจอคนดีแหละนะคะนะไม่ใช่ว่ามันจะ 100คนก็จะชั่ว100คนเลยอย่างนั้นก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะนิสัยของผู้ชายที่นี่นะก็นั่นแหละเหมือนที่ขวัญเล่ามาทั้งหมดนั่นแหละค่ะนะมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันจากบ้านเรานะคะนะ ข้อต่อมานะคะก็คือมีผู้หญิงไทยนะคะมาทำงานหรือมาทำธุรกิจค้าขายที่ปากีสถานไหมนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยขวัญก็ เห็นหลายคนอยู่นะคะที่แบบว่าเขามาค้าขายที่นี่นะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คงจะเป็นคนที่แต่งงานกับ คนปากีสถานนะคะก็คือ ได้สามีปากีนะคะก็คือปกติเนี่ยคือเขาก็เก่งค้าขายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็มาเจอกับผู้ชายปากีที่ค้าขายเหมือนกันนี้นะคะก็มาเปิดร้านเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะบางทีก็อาจจะแบบว่า เก่งเรื่องค้าขายอยู่แล้วนะคะ แต่สามีเนี่ยไม่ได้เก่งค้าขายแต่ก็คืออยู่ในปากีสถานเนี่ยก็คือ มันขึ้นชื่อเรื่องการค้าขายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือถ้าสมมติว่ามาอยู่ปากีแล้วเนี่ยก็คือสิ่งที่ทำได้สิ่งแรกนะคะถ้าเก่งค้าขายเนี่ยก็คือค้าขายเลยนะคะนะก็จะมีนะคะมีค่ะมีผู้หญิงไทยหลายคนเลยแหละนะคะที่แต่งงานกับผู้ชายปากีนะคะได้สามีปากีแล้วก็มาเปิดร้านค้าขายอยู่ที่ ปากีสถานนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านขายเสื้อผ้านะคะนะร้านขายผ้านะคะร้าน อาหารนะคะมีนะคะนะเยอะเหมือนกันนะคะขวัญเห็นอุ๊ยขวัญเคยเห็นนะคะข่าว มีนะคะมีแม่คนนึงนะคือแกเป็นคนไทยนั่นแหละนะแกก็มาได้สามีเป็นเชฟนะก็คือแกก็ทำกับข้าวกับสามีนะคะก็คือเปิดร้านเป็นร้านอาหารของตัวเองนะครับอันนี้ก็มีนะคะนะนั่นแหละมันก็คือมีเยอะนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมีเยอะผู้หญิงไทยเราที่แต่งงาน กับผู้ชายปากีสถานนะคะแล้วก็มาค้าขายมาทำธุรกิจมาเปิดร้านอาหารอะไรอยู่ที่นี่นะคะมีนะคะนะขวัญว่านะถ้าขวัญมีโอกาสเนาะขวัญก็จะแบบพยายามหาเนาะขวัญคือจริงๆแล้วเนี่ยขวัญก็อยากแบบไปสัมภาษณ์นะคะว่าคนที่อยู่ในปากีสถานเนี่ยเขาเป็นยังไงนะคะที่แต่งงานมาเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วนะคะเขาเป็นยังไงนะคะคือเจอกันได้ยังไงนะคะทำไมถึงได้มาอยู่ปากีนะเพราะว่าสมัยก่อนนู้นนะคะคือการติดต่อสื่อสารเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะมันไม่เหมือนสมัยนี้เนาะแค่ มี Facebook ก็ติดต่อกันได้แล้วอะไรอย่างงี้นะคะนะสมัยก่อนก็คงจะแบบใช้จดหมายใช้ อีเมลอะไรอยู่นะคะแต่ว่าสมัยนี้ก็คือง่ายมากนะคะถ้าเปรียบเทียบกับสมัยก่อนแล้วเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยนะคะนะขวัญถ้ามีโอกาสนะคะขวัญก็อยากจะไปแบบสัมภาษณ์รุ่นแม่ๆนะคะว่าเขาเนี่ยเจอกันยังไงนะคะนะถ้าใครมาฟังคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็แชร์ไปให้แบบ ให้คนที่อยู่ในปากีสถานเห็นนะคะว่าเนี่ยขวัญก็อยากจะแบบสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะขวัญอยากรู้นะคะว่าเรื่องราวต่างๆของพวกเขาเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยขวัญไม่ได้แบบอยากจะ อะไรนะก็คือขวัญอยากจะได้ข้อมูลนะคะเผื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะอยากมาอยู่ปากีสถานเนาะนะมันจะได้มีข้อมูลดีๆนะคะนะ มันจะได้มีความรู้นะคะในเรื่องต่างๆนะคะในเรื่องการที่จะมาอยู่ปากีสถานเนาะนะถ้าสมมุติว่าใครนะคะมาฟังคลิปวิดีโอนะคะก็ช่วยกดแชร์ไปด้วยนะคะ และนะคะข้อที่4ข้อสุดท้ายนะคะค่าแรงขั้นต่ำนะคะที่ปากีสถานเนี่ยเท่าไหร่นะคะนะขวัญ ถ้าขวัญจะพูดถึงที่เป็นลูกจ้างนะคะที่รับจ้างทั่วไปนะคะนะก็คือมาจากต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็คนในพื้นที่นี่แหละแต่ว่าก็คือ เขาไม่ได้เรียนหนังสือสูงนะคะแต่ว่าคือเขามีความรู้อะไรอย่างงี้นะคะเขาก็จะแบบรับจ้างทั่วไปอะไรอย่างงี้นะคะนะอย่างเช่น รับจ้างทุบตึกอะไรอย่างเงี้ยนะรับจ้างทุบบ้านทุบถนนคืออะไรเยอะแยะไปหมดนะคะนะค่าแรงขั้นต่ำที่เขาได้นะก็คือ500รูปีนะคะ500รูปีมันจะประมาณเท่าไหร่ก็ประมาณ100บาทบ้านเราได้นะคะนะประมาณนั้นนะคะนะก็คือไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับเงินบ้านเรานะคะเงิน500รูปีบ้านเขาเนี่ยก็คือเยอะมากนะคะนะแต่ว่าเงิน100บาทบ้านเรานี่มันแบบนิดเดียวเองใช่ไหมคะเพื่อนๆนะนั่นแหละแต่ว่าถ้าเถิบมาหน่อยนึงนะคะคนที่เขาเรียนจบปริญญาหน่อยเนี่ยเขาก็จะแบบทำงานในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะเป็นพนักงานในออฟฟิศนะทำงาน ในห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะแบบเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะคะนะก็อาจจะเป็น700หรือ 1,000 อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ขวัญก็ไม่ทราบข้อมูลแน่ชัดนะคะนะก็แต่ว่าก็จะได้เยอะกว่าคนที่เขารับจ้างทั่วไปนะคะ เพราะว่ามันทำงานที่แบบอยู่ในออฟฟิศนะเนาะคืออีกอย่างหนึ่งก็คือเพราะว่ามีใบ อะไรนะเขาเรียกใบ จบปริญญาเราจบปริญญาคือจริงๆแล้วเนี่ยการศึกษามันก็สำคัญนะคะคือเอาง่ายๆนะคะว่าการศึกษาเนี่ยจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกอะไรเงี้ยมันก็จะแบบสามารถทำให้เราแบบอัพเงินเดือนของตัวเองได้นะคะถ้าเป็นคนที่นี่เนาะ และก็จะมีอีกงานหนึ่งนะคะนั่นก็คือแต่ว่าจริงๆแล้วรับข้าราชการเนี่ยก็เงินเดือนไม่ได้เยอะเหมือนกันนะคะแต่ถ้าเป็นแบบชั้นระดับธรรมดานะคะก็จะได้แบบเงินเดือนธรรมดานะคะแต่ว่าก็จะมีแบบระดับสูงๆขึ้นไปนะคะคือแล้วก็แบบทำงานยากๆเหมือนแบบเป็นหน่วยลับเป็นแบบไปทำงานกลางทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบบินอยู่บนอากาศอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะก็จะได้เงินเดือนต่างกันไปนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ ค่าแรงที่นี่นะเอาง่ายๆนะคะว่าคนที่ได้เยอะก็คือเยอะไปเลยนะคะคนที่ได้น้อยก็น้อยมากนะคะนะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนทั่วไปคนที่นี่ก็จะรับจ้างทั่วไปเสียส่วนใหญ่นะคะนะเขาก็จะหาเช้ากินค่ำนะคะหาได้เดือนชนเดือนนะคะหาเดือนนี้ใช้เดือนหน้าหาเดือนหน้าใช้เดือนถัดไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะคนที่นี่ก็จะเป็นแบบนั้นนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่แบบเขาแบบระดับมีระดับขึ้นไปอย่างเงี้ยเขาก็จะคือได้ก็คือได้เยอะมากนะคะนะก็คือครอบครัวสบายไปเลยนะคะมีเงินซื้อรถซื้อบ้านคือมีเงินเปย์ครอบครัวว่างั้นเถอะนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะคนที่นี่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนั่นแหละค่าแรงขั้นต่ำของคนที่นี่นะคะ ส่วนมากก็เนี่ยก็จะเป็น เฉพาะของคนที่รับจ้างนะคะทั่วไปนะคะอยู่ที่500รูปีเนาะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาใช้ ความรู้ของเขาตรงนั้นเนี่ยไปพัฒนาตัวเองนะคะไปทำเป็นธุรกิจของตัวเองเนี่ยขวัญว่านี่ก็คือแบบ มันโอเคมากเลยนะคะแต่คือเข้าใจไหมคะว่า ความเหลื่อมล้ำทางสังคมความเป็นอยู่ทางสังคมของเขาเนี่ยมันทำให้เขาแบบต้องดิ้นรนนะคะแต่ว่าก็คือเขาดิ้นรนได้แค่เนี้ยจริงๆแล้วเขามีโอกาสมากกว่านั้นแต่เขาไม่ทำนะคะนะอันนี้มันก็เลยทำให้แบบ นั่นแหละนะมันก็เลยมีแบบจริงๆแล้วที่นี่มันไม่ได้มีชนชั้นนะไม่ได้มีชนชั้นก็คือทุกคนเท่าเทียมกันหมดนะคะคนรวยยังมานั่งกินข้าวข้างถนนก็มีนะคะแต่ว่าก็คือการทำงานการหาเงินของเขาเนี่ยมันแตกต่างกันมากนะคะคือบางคนนี่แค่ใช้สมองนะคะก็ได้ตังค์แล้วอะไรอย่างงี้นะคะแต่ก็คือแบบบางคนใช้แรงแทบตายใช้ทั้งแรงใช้ทั้งสมองก็ได้อยู่แค่นี้นะคะได้อยู่แค่500ทุกวันทุกวัน500 500รูปีอย่างงี้นะคะก็คือไม่เพิ่มสักทีนะคะนะก็คือนั่นแหละมันคือบางทีคนเรามันมีโอกาสแต่มันใช้โอกาสนั้นไม่ได้แต่บางทีคนแบบไม่มีโอกาสน่ะคืออยากจะทำให้ตายยังไงมันก็ทำไม่ได้คือไม่มีคนให้โอกาสอะไรอย่างงี้นะคะนะมีความรู้แต่ก็คือทำอะไรไม่ได้นะคะนะคือมันก็จะแบบวนเวียนอยู่อย่างงี้นะคะแล้วก็คนกลุ่มนี้นะคะจะมีอยู่เยอะมากนะคะในปากีสถานเนาะนั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำของคนที่นี่นะคะก็เลยอยู่แค่500รูปีนะคะหรือไม่ก็ต่ำกว่านั้นนะคะนะ นั่นแหละคือเอาง่ายๆนะคะว่าก็เหมือนค่าครองชีพนะคะทำไมเขาถึงอยู่ได้500เนี่ยเพราะว่าเงิน500เนี่ยนะคะโอ้เขาคงซื้อข้าวกินได้3วันน่ะถ้าสมมุติว่าซื้อแค่ข้าวเช้ากลางวันเย็นนะนั่นแหละแต่ว่าเงิน500เนี่ยเขาซื้อแบบแป้งที่มาทำ โรตีน่ะ คงจะกินได้ครึ่งเดือนหรือไม่ก็เดือนหนึ่งเลยอะไรอย่างงี้นะคะนะเพราะมันจะเป็นแบบนี้นะคะนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกคนต้องเข้าใจนะคะว่าปากีสถานเนี่ยไม่ใช่เมืองที่ยากจนนะคะจริงๆแล้วไม่ใช่เมืองที่ยากจนเลยนะคะนะคนรวยก็รวยก็มีเยอะมากนะคะนะเอาง่ายๆนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่นี่นะ มันมีอะไรหลายๆอย่างที่เราต้องเรียนรู้อีกเยอะมีอะไรหลายๆอย่างที่ขวัญต้องเรียนรู้อีกเยอะนะคะนะเอาง่ายๆนะคะว่าคือแล้วอีกอย่างคนที่แบบอยู่กลุ่มกลางๆนะคะนะคือเหมือนขวัญอย่างเงี้ยนะคะขวัญก็ไม่ได้ถึงกับแบบจนไม่มีอะไรกินหรือว่าไม่ได้รวยอะไรขนาดนั้นนะคะนะก็คือแบบใช้ชีวิตแบบพอเพียงอยู่งี้นะคะก็คืออะไรที่จำเป็นอะไรที่ไม่จำเป็นก็ตัดไปนะคะอะไรที่จำเป็นก็ค่อยซื้อมาใช้นะคะนะอันนี้คือขวัญมาเพิ่มเติมให้นะคะทุกคนคือเอาจริงๆแล้ว คือถ้าจะพูดถึงเรื่องที่นี่นะคะการเป็นอยู่ของคนที่นี่มันยาวมากนะคะนะเดี๋ยวขวัญจะ มาเล่าให้ฟังทีหลังนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะนะคือเอาเองขวัญก็ไม่ได้ยกตัวอย่างใครหรอกขวัญก็เอายกตัวอย่างของครอบครัวตัวเองนี่แหละนะคะแต่ว่าก็คือไม่ได้แบบ หรูหราหมาเห่าหรูหราเวอร์วังอลังการอะไรนะคะแต่ก็คืออยู่ได้พอไปได้นะคะคืออยู่อย่างงี้ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็พอแล้วนะคะนะก็คือ สามารถที่จะเลี้ยงดูปูเสื่อเลี้ยงดูปากเลี้ยงดูท้องของตัวเองได้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยคนเราเนาะมันก็มีความฝันมีความอยากเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าเวลานั้นมันมาถึงเนี่ยเราพยายามทำให้มันดีที่สุดแล้วมันก็จะได้เป็นของเราเองนะคะแต่ว่าในเมื่อเราพยายามแล้วมันไม่ได้เราก็หาทำสิ่งใหม่ที่มัน เหมาะกับเรานะคะนะมันจะเป็นแบบนี้นะคะนะ เห็นไหมพูดไปมันก็ยาวนะคะโอเคนะคะนั่นแหละสำหรับคำถามนะคะขวัญมาตอบให้แล้วเนาะ4ข้อเนาะ ถ้าใครนะคะมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิป โอ้ยพูดไปก็ลิ้นพันกันก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะแล้วก็ถ้าใครนะคะมีข้อสงสัยอะไรก็ถามกันเข้ามาได้นะคะนะถ้าสมมุติว่าขวัญ อ่านคอมเมนต์แล้วนะคะขวัญก็บางทีขวัญถ้ามีเวลาขวัญก็ตอบให้นะแต่ว่าส่วนใหญ่ขวัญก็ตอบให้แหละนะคะแล้วก็ขวัญก็จะมาทำวิดีโอบอกอีกทีนึงนะคะนะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆนะคะอยาก จะ สอบถามส่วนตัวนะคะเดี๋ยวขวัญก็จะแปะลิงก์ Facebook หลักแล้วก็ Facebook สำรองนะคะไว้ใต้คลิปวิดีโอแล้วก็อย่าลืมไปกด ติดตามนะคะ เพจของขวัญนะคะอุ๊ยพูดไปก็ลิ้นพันกันอะไรไปติดตามเพจนะคะฝากเพจ Life in Pakistan ของขวัญด้วยนะคะนะขวัญก็จะแปะลิงก์ไปใต้คลิปวิดีโอเช่นกันนะคะ นะชื่อเดียวกันกับชื่อช่องเลยนะคะ Life in Pakistan เนาะนะคะถ้าใครนะคะเข้ามาฟังคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะที่เข้ามารับฟังเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขวัญก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ